สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับบ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศที่เข้ามารับชมคลิปของอ้ายชัดก็ดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้ายชัดวัยรุ่นทำกิน Channel เช่นเคยครับผมพ้อกันกับบรรยากาศยามแลงๆครับ สิ้นสุดไปอีกมื้อหนึ่งนะครับผม ผ่านไปอีกหนึ่งวันครับผม กับการหาซื้อของเก่าของอ้ายชัดครับผม ก่อนอื่นที่เข้ามารับชมก็ฝากเป็นกำลังใจช่องอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินด้วยนะครับผมฝากกดไลค์คอมเมนต์ติดตามครับผมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่อ้ายชัดได้อัปเดตลงไปครับผม อ้ายชัดก็บ่ได้มีหยังมอบให้อ้ายชัดก็ขอกราบขอบพระคุณที่พี่น้องสู่ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของอ้ายชัดเป็นกำลังใจชัดตลอดมาครับผม ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญครับผมร่ำๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาครับผม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม เดี๋ยวอ้ายชัดสิให้เบิ่งว่ามื้อนี้อ้ายชัดได้ของหลายปานใดนะครับผม <coughs> ก็ออกมานะครับผม เก็บของตั้งแต่เช้า จนฮอดค่ำครับผม เดี๋ยวอ้ายชัดสิให้เบิ่งว่าได้ของหลายส่ำใดไปรับชมกันเลยครับผม Let's go นี่ครับผมบรรยากาศยามแลงครับผม สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีครับผม พระอาทิตย์ก็จะได้รับขอบฟ้าเป็นที่เรียบร้อยครับผม สวยงามครับ นี่ครับผมได้ของก็สิประมาณนี้ครับ นี่ครับ ถือว่าได้ของเต็มรถครับผม ได้ขวดได้พลาสติกครับ ได้เศษเหล็กเล็กๆน้อยๆได้กระดาษครับผม ได้ลังเหล้าลังเบียร์ครับ มื้อนี้ของแกะไม่ได้ครับผมได้แต่ขวดพลาสติก ได้เศษเหล็กเล็กๆน้อยๆแล้วก็ได้กระดาษได้สังกะสีเล็กน้อยครับผม หนักทั้งขวดครับวันนี้มื้อนี้ได้ขวดหลาย ไปเดินทางกลับบ้านนำกันครับผม เดินทางกลับบ้านนำกันครับ ผ่านไปอีกมื้อหนึ่งครับผม กับอาชีพหาเช้ากินค่ำครับ มื้อเช้านี้เขาก็ได้โทรมาบอกให้ไปเอาของเก่า ก็เลยไปเก็บของบ้านหลังแรก ก็สิมีภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับผม แต่ว่าบ่ได้ถ่ายหลายเนาะครับผม สิมีภาพบรรยากาศให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ หาเลาะซื้อของเก่านำบ้านครับ ซุมื้อนี้หาของก็บ้านได้บ้านบ่ได้คือว่าล่ะครับ อยากได้ยากอยู่ซุมื้อนี้ เพราะว่าคนเขาเศรษฐกิจบ่ดีนะ คนเขาหันมาหาซื้อของเก่าหลายหลาย หาพอได้ซื้ออยากซื้อกินนี่ล่ะ พอได้ใช้หนี้เขา บางคนก็หาพอได้ใช้หนี้เขา ใช้งวดรถใช้นั่นใช้นี่ คือจั่งอ้ายชัดก็หาใช้งวดรถคือว่า บางคนก็มีรถซาเล้งหาพอได้ซื้อกับข้าว เพราะว่างานรับจ้างมันอยากจะหายากเนาะครับผม มันเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วเดะ อาชีพรับจ้างก็บ่ค่อยมี ขุดมัน ขุดมันเขาก็เริ่มเบิดไปเรื่อยเดะ ตัดไม้ก็เริ่มเบิดไปเรื่อยเดะ ไม้เขาตัดมาโดนแล้ว มันก็เริ่มเบิดไปเรื่อยแล้ว ลำบากทุกอาชีพนะครับผม เป็นกำลังใจกันคือเก่าครับผม สู้ต่อไป ยังมีลมหายใจ ยังมีครบสามสิบสองก็สู้ไปนำกันนี่ล่ะ เป็นกำลังใจกันสู้ต่อไปครับผม เศรษฐกิจเป็นจั่งใดก็ช่าง เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ครับ เป็นกำลังใจกัน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้จะกลับบ่ได้มีหยังนะครับผม แวะมาทักทายส่งกำลังใจพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ เป็นกำลังใจกันสู้ต่อไป มื้อนี้จักก็ได้มาอัปเดตให้เบิ่งว่ามื้อนี้จักหาของได้หลายส่ำใดเนาะครับผม ก็ถือว่าโชคหมานจักหน่อยก็กว่าสิได้ของเต็มรถ บางคนก็เก็บไว้หลายเดือนครับผม กว่าสิโทรมาบอกเราเนาะ เราก็เลยหาเลาะขาจรไปเรื่อย มื้อ มื้อใดเดือนใดเราฟลุกเขาก็โทรบอกเรา เราก็ไปเก็บเอาก็ได้เครื่องรถเต็มรถบ้านหนึ่งก็ได้ห้าหกร้อย เจ็ดร้อย บางคนมีของหลายอย่างก็ฟลุกเป็นบางมื้อครับผม ถ้าคลิปนี้ไอ้ชัดเว้าหยังผิดพลาดหรือว่ามันเว้าแบบใดบ่ บ่คล่องบ่งาม ไอ้ชัดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม ถ้าสำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องไอ้ชัดผู้เล่นทำกินเนี่ยนะครับ ฝากกดไลค์คอมเมนต์ติดตามครับผม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนกด ซับสไครบ์ ครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่ไอ้ชัดได้อัปเดตลงไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าแล้วครับ มักไลค์ถึงใจก็แชร์ช่องอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินด้วยนะครับผม พอกันไหมคลิปหน้า สวัสดีครับ